สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ พื้นที่ที่เราจะมาคุยกันเรื่องราวในโลกของตัวอักษร วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากมาชวนคุยกันครับ คืออยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเกือบเกือบยี่สิบ ปีก่อน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในเวทีรางวัลวรรณกรรมที่ใหญ่ที่สุดของบ้านเราซีไรต์นะครับ เกิดเรื่องที่แบบน่าทึ่งมาก คือรวมเรื่องสั้นเล่มแรกในชีวิตของนักเขียนคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นก็ยังถือว่าเป็นหน้าใหม่ในวงการเลยนะ สามารถคว้ารางวัลใหญ่ไปได้ แซงหน้านักเขียนที่เป็นตัวเก่งหลายต่อหลายคนเลย คำถามสำคัญก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงชนะ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูครับ ซึ่งข้อมูลในมือเราก็ค่อนข้างครบเลยนะ มีทั้งบทสรุปของคณะกรรมการ บทวิจารณ์หนังสือเล่มอื่น ๆ ที่เข้ารอบ ไปจนถึงบทสัมภาษณ์ของผู้เขียนเอง เราจะมาลองปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ชิ้นนี้กัน ว่าอะไรที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนั้น แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมไทยในยุคนั้นบ้าง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยดีกว่า พอได้อ่านบทสรุปของคณะกรรมการคัดเลือกในปีนั้นน่ะ สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยคือ คือหัวข้อเรื่องที่นักเขียนไทยสนใจกันนะครับ มันหลากหลายมาก เหมือนยกประเด็นร้อนในสังคมตอนนั้นมาทั้งหมดเลย มีทั้งเรื่องชีวิตคนเมืองที่เปลี่ยนไป ปัญหาความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ เรื่องโลกร้อนที่เพิ่งเริ่มเป็นกระแส ไปจนถึงการเมืองเศรษฐกิจที่กำลังเข้มข้นมากๆเลย อ๋อครับ
คือจะเห็นได้ว่าแทบไม่มีใครลุกขึ้นมาตะโกนเปล่าๆว่า สังคมมีปัญหา หรือชี้ไปที่ต้นตอใหญ่ ๆ ตรงๆเลย
อืม
แต่กลับเลือกเล่าผ่านเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ผ่านเศษเสี้ยวชีวิตของคนธรรมดา ที่ดูเผินๆ เหมือนไม่มีอะไรสำคัญ แต่พอเรื่องเล็กๆ พวกนั้นมารวมกัน มันกลับฉายภาพความบิดเบี้ยว หรือที่ในบทวิจารณ์เขาใช้คำว่า ความพิกลพิการของสังคมร่วมสมัยได้ชัดเจนกว่าเยอะเลย
โอ้โห คำแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มันทำให้เราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกแยก โดดเดี่ยวของผู้คน ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือชนบทก็ตาม
ประเด็นเรื่องความโดดเดี่ยวนี่น่าสนใจนะครับ แล้วจากข้อมูลที่เรามี พอจะเห็นไหมครับว่า นักเขียนในยุคนั้นเขามองว่าอะไรคือต้นตอของความรู้สึกเหล่านั้น
ดูเหมือนว่าจะมีฉันทามติบางอย่างซ่อนอยู่ในงานเขียนเหล่านั้นนะคะ
ครับ
ว่าตัวการสำคัญก็คือระบบทุนนิยม แล้วก็กระแสบริโภคนิยมที่มันไหลบ่าเข้ามา เปลี่ยนวิถีชีวิตและความสัมพันธ์ของผู้คนทำให้คุณค่าดั้งเดิมหลายอย่างมันสั่นคลอนไปหมด แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ เขาไม่ได้บอกมาตรงๆว่าทุนนิยมมาเลวร้าย
อ่าครับ
แต่จะแสดงให้เห็นผลกระทบของมันผ่านชีวิตตัวละครเล็กๆ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เปลี่ยนไปเพราะวัตถุ หรือความฝันที่ถูกลดทอนให้เหลือแค่การมีเงิน
พอพูดถึงวิธีการเล่า ผมสังเกตเห็นอีกอย่างในบทวิจารณ์ คือสไตล์การเขียนมันก็เปลี่ยนไปด้วย คือมันไม่ได้หนักอึ้งหรือเคร่งเครียดตามเนื้อหา แต่กลับมีการใช้อารมณ์ขัน การเสียดสี ยั่วล้อ แม้แต่ล้อเลียนตัวเองก็มี มันเกิดอะไรขึ้นกับลีลาการเขียนในช่วงนั้นครับทำไมเขาถึงเลือกจะเล่าเรื่องหนักๆด้วยน้ำเสียงแบบนี้
นั่นเป็นพัฒนาการที่สำคัญมากเลยค่ะ มันสะท้อนสภาวะของโลกในยุคโลกาภิวัตน์
อืม
ที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น ผู้อ่านไม่ได้ไร้เดียงสาและรอรับสารจากนักเขียนอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว
จริงด้วยครับ
พวกเขามีข้อมูลมีความคิดอันของตัวเอง นักเขียนจึงต้องปรับบทบาทตัวเองจากเดิมที่อาจจะเคยเป็นเหมือนครูหรือผู้ชี้นำทางความคิด มาสู่การเป็นผู้ตั้งคำถามที่ซับซ้อนขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เขาไม่ได้บอกแล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดขาวหรือดำ แต่กลับชวนให้ผู้อ่านคิดต่อเอง การใช้อารมณ์ขันหรือการเสียดสี มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้สารที่หนักๆมันเข้าถึงง่ายขึ้น และในขณะเดียวกันก็เป็นการยอมรับไกลๆว่าเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้เหมือนกัน ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลหรือใครคนใดคนหนึ่ง
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าโลกมันซับซ้อนขึ้น วรรณกรรมก็ต้องซับซ้อนตามไปด้วย ซึ่งธีมทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันดูเหมือนจะไปรวมตัวกันอย่างเข้มข้นที่สุดในหนังสือเล่มที่คว้ารางวัลไปในปีนั้นพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เราหลงลืมอะไรบางอย่าง โดยวัชระสัจจะสารสิน ทั้งๆที่เป็นรวมเรื่องสั้นเล่มแรกของเขาแท้ๆ อะไรทำให้หนังสือเล่มนี้มันพิเศษกว่าเล่มอื่นครับ
หัวใจของหนังสือเล่มนี้ถ้าสรุปจากคำตัดสินและบทวิจารณ์หลาย ๆ ชิ้นนะคะ มันคือการจับภาพความเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ นั่นคือความเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกของผู้คน
ความรู้สึก
ใช่ค่ะ ที่ถูกความเจริญแบบสังคมเมืองกลืนกิน จากเดิมที่เคยมีความละเมียดละไม มีความฝัน มีจินตนาการ กลับกลายเป็นความหยาบกระด้างที่มองทุกอย่างเป็นเรื่องของเหตุผล ประสิทธิภาพ หรือผลประโยชน์ไปหมด มันคือการตั้งคำถามใหญ่ ๆ ผ่านชื่อเรื่องเลยว่า ท่ามกลางความเร็วของโลกสมัยใหม่เนี่ย เรากำลังหลงลืมอะไรบางอย่างที่เคยสำคัญกับชีวิตเราไปหรือเปล่า
แค่ฟังคอนเซปต์ก็รู้สึกว่ามันจี้ใจดำมากๆเลยนะครับ ในแหล่งข้อมูลที่เรามี มีการยกตัวอย่างเรื่องสั้นเด่นๆ ในเล่มไว้หลายเรื่องเหมือนกัน ผมอยากจะลองหยิบมาคุยกันทีละเรื่อง อย่างเรื่องแรกที่ถูกพูดถึงบ่อยมากคือ นักปฏิวัติ
ค่ะ เรื่องนี้คลาสสิกมาก
เรื่องมันเกี่ยวกับนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังทำรายงานเรื่องการปฏิวัติ เขาหมกมุ่นมาก อ่านงานของมาร์กซ์ เลนิน เชกูวารา จนอินไปกับมัน รู้สึกว่าตัวเองเป็นนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับมองข้ามเรื่องพื้นฐานที่สุด คือห้องของตัวเองที่รกและสกปรกมาก เรื่องนี้มันสะท้อนแนวคิดหลักของหนังสือได้คมคายมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกำลังบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางทีมันอาจจะต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ใกล้ตัวที่สุดก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเสียดสีปัญญาชนที่ฝันถึงการเปลี่ยนแปลงโลก แต่กลับจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้
ครับ
เป็นการดึงเรากลับมาสู่ความเป็นจริง ว่าก่อนจะปฏิวัติสังคม ลองปฏิวัติห้องนอนตัวเองให้ได้ก่อนไหม เป็นการตั้งคำถามถึงความหมายที่แท้จริงของการปฏิวัติได้อย่างน่าสนใจมาก
แล้วก็มีอีกเรื่องที่โทนต่างออกไปเลย คือเรื่องเล่าจากหนองเตย เรื่องนี้เหมือนการปะทะกันตรงๆเลย ระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่
เป็นการปะทะกันของความเชื่อกับความจริง หรืออาจจะเป็นความจริงคนละชุดก็ได้ค่ะ เรื่องเล่าถึงตำนานไพรน้ำในหนองน้ำของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมที่อยู่กับชุมชนมานาน แล้ววันหนึ่งก็มีบัณฑิตหนุ่มหัวสมัยใหม่ กลับมาพัฒนาบ้านเกิด ด้วยการจะขุดลอกหนองน้ำนั้น เพื่อทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ทันสมัย
อืม
สิ่งที่น่าสนใจคือผู้เขียนไม่ได้ตัดสินว่าฝั่งไหนถูก ฝั่งไหนผิด แค่แสดงให้เห็นว่าเมื่อความเจริญรุกคืบเข้าไป สิ่งที่ต้องแลกมาคือรากเหง้าหรือเรื่องราวบางอย่างที่กำลังจะถูกลืมเลือนไป
ซึ่งก็กลับไปที่ธีมหลักของหนังสืออีกว่า เรากำลังหลงลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ
พอมาถึงเรื่องเพลงชาติไทย อันนี้ผมว่าไปไกลกว่าเดิมอีก คือตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์ของสังคมเลยอะ
เรื่องนี้ท้าทายมากค่ะ ตัวละครเป็นชายที่ดูเหมือนจะสติไม่ดี เขาไม่ยอมยืนตรงเคารพธงชาติ ซึ่งในสายตาของนายตำรวจหนุ่มไฟแรงมันคือการทำผิดกฎหมายที่ยอมรับไม่ได้
ครับ
โดยที่หลงลืมที่จะมองลึกลงไปว่า ชายคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เข้าใจกฎเกณฑ์ของสังคมได้เหมือนคนทั่วไป มันตั้งคำถามกับเราแรงๆเลยว่า ระหว่างการรักษากฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด กับการทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ อะไรมันสำคัญกว่ากัน
โอ้โห คมมากครับ และเรื่องสุดท้ายที่อยากยกมาคุยคือ ราตรีมีชีวิต เรื่องนี้ดูเหมือนจะพูดถึงประเด็นบริโภคนิยมได้ชัดเจนที่สุดเลย
ชัดเจนและเจ็บปวดมากค่ะ เป็นเรื่องของพนักงานเก็บขยะที่รักลูกสาวมาก
อืม
เขาซื้อไก่ทอดข้างทางที่เขาคิดว่าอร่อยที่สุดไปฝากลูก
อืม
แต่ลูกสาวปฏิเสธ บอกว่ามันไม่อร่อย ไม่ใช่ไก่ทอดแบรนด์ดังที่เห็นในทีวี แล้วก็ร้องไห้จะกินไก่แบรนด์นั้นให้ได้
โอ้โห
มันเป็นภาพสะท้อนเล็กๆ ที่ทรงพลังมากว่าลัทธิบริโภคนิยมมันซึมลึกเข้ามาเปลี่ยนกระทั่งคุณค่าความรักความปรารถนาดีในครอบครัวได้อย่างไร ความอร่อยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสชาติหรือความตั้งใจของคนซื้ออีกแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและการตลาด
ฟังจาก สี่ เรื่องนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ตัวละครเอกในทุกเรื่องที่เล่ามานี้ ดูเหมือนจะพ่ายแพ้ให้กับระบบ หรือความเปลี่ยนแปลงรอบตัวอยู่ตลอดเลยนะครับ ทั้งนักปฏิวัติที่ทำได้แค่กวาดห้อง ตำนานพรายนามที่กำลังจะหายไป หรือชายวิกลจริตที่ถูกเพ่งเล็ง
ใช่ค่ะ พ่อที่ซื้อไก่ทอดผิดยี่ห้อด้วย
ครับ นี่เป็นความตั้งใจของผู้เขียนที่อยากจะสะท้อนความสิ้นหวังของยุคสมัยหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่การนำเสนอความสิ้นหวังซะทีเดียว แต่การนำเสนอความจริงของคนตัวเล็กๆ ในสังคมมากกว่า
อ๋อ
ว่าบ่อยครั้งเราไม่มีอำนาจพอจะไปต่อสู้หรือเปลี่ยนแปลงระบบใหญ่ ๆ ได้จริง ๆ แต่สิ่งที่งานเขียนของคุณวัชระทำคือการจุดประกายความคิดในตัวผู้อ่าน แม้ตัวละครจะพ่ายแพ้ แต่คำถามที่เรื่องทิ้งไว้ มันไม่ได้พ่ายแพ้ไปด้วยครับ
อืม
มันยังคงท้าทายความคิดของเราอยู่ ซึ่งถ้าดูจากประวัติของผู้เขียนในบทสัมภาษณ์ ก็จะเข้าใจแนวคิดนี้มากขึ้น เขาเป็นคนสงขลาแต่มาเรียนรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ พื้นฐานตรงนี้ทำให้งานเขียนเขามีมิติของการวิพากษ์สังคมที่เฉียบคมอยู่แล้ว
ครับ
เขาเคยบอกเองเลยว่า เขาถนัดและมีความสุขกับการเขียนเรื่องหนักๆกดดันๆ แบบนี้ และมองว่ารางวัลซีไรต์เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
โอเคครับเพราะจะเห็นภาพความยอดเยี่ยมของเราหลงลืมอะไรบางอย่างแล้ว แต่เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมเล่มนี้ถึงโดดเด่นจนชนะใจกรรมการได้ เราอาจจะต้องดูด้วยว่าคู่แข่งในรอบสุดท้ายเล่มอื่นๆ เขานำเสนอเรื่องอะไรกันบ้าง ผมเห็นชื่อใน list แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ อย่างเคหวัตถุของอนุสรณ์ติปยานนท์
อืม
หรือบริษัทไทยไม่จำกัดของสนั่นชูสกุล ที่ดูชื่อแล้วน่าจะการเมืองจ๋าเลย เล่มพวกนี้มีแนวทางต่างจากผู้ชนะยังไงบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะเมื่อนำมาเทียบกันอย่างเคหวัตถุของอนุสรณ์ติปยานนท์จะพาเราไปสำรวจอีกมิติหนึ่งเลย คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับวัตถุรอบตัว เช่น ร่ม ตู้เย็น หรือเก้าอี้
อ๋อ ครับ
ก็ตั้งคำถามกลับมาว่า ที่เราเห็นว่าคนสมัยนี้ดูแข็งกระด้างขึ้น จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นแค่เปลือกนอกที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองหรือเปล่า เป็นแนวทางที่มองเข้าไปข้างในจิตใจคนมากกว่า
เหมือนมองปัญหาจากคนละมุม แต่ก็ยังวนเวียนอยู่กับความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของคนยุคใหม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนบริษัทไทยไม่จำกัดของสนั่นชูสกุลนี่คือรวมเรื่องสั้นการเมืองที่ซับซ้อน และเสียดสีได้แยบยลมากค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าใครดีใครชั่ว แต่ฉายภาพให้เห็นมุมมองของทุกฝ่าย ทั้งประชาชน รัฐ หรือนายทุนแล้วปล่อยให้เราตัดสินเองผ่านกลวิธีการเล่าแบบอุปมานิทานหรือเรื่องเปรียบเทียบต่างๆ ส่วนอีกเล่มที่น่าสนใจคือวรรณกรรมตกสระของภาณุไตรเวช
อืม
เล่มนี้จะเน้นไปที่ชีวิตของคนนอก คนที่แปลกแยกจากสังคม แล้วก็มีการทดลองกับรูปแบบการเล่าเรื่อง ที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกสูงมาก คล้ายๆ บทละครที่ผู้เขียนควบคุมทุกอย่างเอาไว้
พอฟังแบบนี้แล้วก็พอจะเห็นภาพเลยนะครับว่า นักเขียนในยุคนั้นต่างก็พยายามสำรวจประเด็นร่วมสมัยที่คล้ายๆกัน ทั้งความแปลกแยก ผลกระทบจากวัตถุนิยม การเมืองที่ซับซ้อน แล้วอะไรคือหมัดเด็ดที่ทำให้เราหลงลืมอะไรบางอย่าง เข้าป้ายไปได้ในที่สุดล่ะครับ
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ทำให้เราหลงลืมอะไรบางอย่างโดดเด่นขึ้นมา คือความสามารถในการร้อยเรียงประเด็นที่หลากหลายและกระจัดกระจายเหล่านี้ ให้มาอยู่ภายใต้แก่นเรื่องเดียวที่ทรงพลังและเป็นสากล
ครับ
นั่นคือคำถามเรื่องการหลงลืม ในขณะที่เล่มอื่นอาจจะโฟกัสไปที่ประเด็นใดประเด็นหนึ่งอย่างเข้มข้น แต่เล่มนี้สามารถหยิบจับทุกประเด็นมารวมกัน แล้วสกัดออกมาเป็นคำถามเดียวที่คมคายและทิ้งไว้ให้ผู้อ่านกลับไปคิดต่อได้ไม่รู้จบ
อ๋อ เข้าใจเลย
ซึ่งมันตรงกับที่คณะกรรมการท่านหนึ่งให้ความเห็นไว้ในบทวิจารณ์เลยค่ะ เขาบอกว่างานเขียนชุดนี้มันท้าทายให้ตีความได้หลายนัยยะ และมีอีกท่านหนึ่งใช้คำได้สะใจมาก เขาบอกว่าอ่านแล้วเหมือนทุบหัวคนอ่านให้บ้าไปเลย
โห เหมือนทุบหัวคนอ่านให้บ้าไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะมาก ชวนให้ขบคิดจนปวดหัวไปหมด แต่มันคือการปวดหัวที่คุ้มค่า
เป็นคำวิจารณ์ที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ งั้นพอจะสรุปการแกะรอยของเราในวันนี้ได้ว่า รางวัลซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มันได้บันทึกช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสังคมและวรรณกรรมไทยเอาไว้จริง ๆ เป็นยุคที่นักเขียนเปลี่ยนบทบาทจากการชี้นำมาสู่การตั้งคำถามที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อสะท้อนโลกที่มันสับสนวุ่นวาย
อืม
และเราหลงลืมอะไรบางอย่าง ก็สามารถจับจิตวิญญาณของยุคสมัยนั้นไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ผ่านคำถามที่เรียบง่าย แต่บาดลึก และยังคงก้องอยู่ในใจของเรามาจนถึงทุกวันนี้
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ได้คิดกันต่อนะคะ
ครับ
คนจะลุกขึ้นมาเขียนรวมเรื่องสั้นในหัวข้อเดียวกันนี้ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ คิดว่าอะไรบางอย่างที่เรากำลังหลงลืมกันอยู่ในปัจจุบันนี้คืออะไรคะ และมีอะไรบ้างที่ในวันนั้นเราอาจจะแค่กำลังเริ่มลืม แต่วันนี้เราได้ลืมมันไปอย่างสมบูรณ์แล้ว
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้เวลาของ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Debate จาก Story Being วันนี้เรามาอยู่ในสวนชีวิตแห่งวรรณกรรม เพื่อพูดคุยถึงหนังสือเล่มสำคัญเล่มหนึ่ง ในแวดวงวรรณกรรมไทยนะคะ รวมเรื่องสั้นเราหลงลืมอะไรบางอย่างของคุณวัชระสัจจะสารสิน ผลงานรางวัลซีไรต์ปี สองห้าห้าหนึ่ง ค่ะเอ่อแม้เวลาจะผ่านมา สิบ กว่าปีแล้ว แต่คำถามที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้ ก็ยังคงท้าทายความคิดของเราอยู่เสมอเลย
ใช่เลยครับ และคำถามสำคัญที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้ก็คือ คุณค่าที่แท้จริงของหนังสือเล่มนี้มันอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ อยู่ที่การเป็นกระจกสะท้อนสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ความเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่สูญหายไปอย่างตรงไปตรงมาและเจ็บปวด หรือว่าแก่นของมันอยู่ที่ชั้นเชิงทางวรรณศิลป์อันแพรวๆที่จงใจสร้างความกำกวม แล้วก็ปล่อยให้ผู้อ่านต้องเคว้งคว้างและตีความหาความหมายด้วยตัวเอง
สำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันเชื่อว่าพลังที่แท้จริงของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ประเด็นแรกเลยค่ะ มันคือการวิพากษ์สังคมอย่างถึงแก่น เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงรอยร้าวและความเสื่อมถอยทางวัฒนธรรมและจิตใจของผู้คนในยุคสมัยของเรา
อืม น่าสนใจครับ แต่ผมกลับมองในมุมที่ต่างออกไปนิดหน่อย ผมคิดว่าความเป็นเลิศของงานเขียนชุดนี้เนี่ย อยู่ที่กลวิธีการเล่าเรื่อง ที่มันซับซ้อนและท้าทายขนบมากกว่า คือมันไม่ได้ต้องการให้คำตอบสำเร็จรูป แต่มันกระตุ้นให้เราตั้งคำถามเชิงปัญญา ซึ่งซึ่งนั่นทรงพลังกว่ามากในความคิดของผม
งั้นดิฉันขอเริ่มต้นในมุมของดิฉันก่อนนะคะ ดิฉันมองว่า เราหลงลืมอะไรบางอย่าง คือการบันทึกภาพสังคมไทยในยุคเปลี่ยนผ่านได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผู้เขียนพาเราไปสำรวจความรู้สึกแปลกแยก สับสนของผู้คนที่กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองหรือคนชนบทก็ตาม สิ่งที่โดดเด่นมากเลยคือการใช้สัญญาที่เรียบง่าย แต่ว่าบาดลึก อย่างในเรื่องราตรีมีชีวิตนะคะ ฉากที่พ่อซึ่งเป็นคนเก็บขยะ ซื้อไก่ทอดรถเข็นธรรมดาธรรมดามาฝากลูกสาว แต่ลูกสาวกลับไม่ต้องการ ร้องจะกินไก่ เค เอฟ ซี คือมันไม่ใช่แค่เรื่องไก่ทอดนะคะ แต่มันคือการปะทะกันของค่านิยมสองยุคในจานข้าวจานเดียว พ่อที่หยิบยื่นสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเองหาได้ในโลกของเขา กับลูกสาวที่มองเห็นคุณค่าผ่านแบรนด์ที่สื่อโฆษณาบอกเธอ ฉากนี้มันบีบคั้นหัวใจมาก หรืออย่างในเรื่องในวันที่วัวชนยังชนอยู่ ที่การฉายวิดีโอการชนวัวมาแทนที่ประสบการณ์จริงในสนามนะคะ มันคือภาพสะท้อนของการที่เรายอมแลกความรู้สึกสดๆจริง ๆ กับความสะดวกสบายที่ฉาบฉวย ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำชื่อเรื่องและแก่นของหนังสือทั้งเล่มที่ถามเราตรงๆว่า เรากำลังหลงลืมอะไรไปหรือเปล่า มันเหมือนการตบหน้าเราเบาๆ ให้ตื่นขึ้นมามองรอบตัวเลยค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยนะว่าฉากที่คุณยกมามันทรงพลังมากจริง ๆ ครับ แต่ผมอยากจะชวนมองว่าพลังนั้นน่ะมันไม่ได้มาจากตัวประเด็นเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่วิธีเล่าต่างหากสำหรับผม หัวใจของงานชุดนี้คือกลวิธีการเล่าเรื่องที่จงใจสร้างความไม่แน่นอน และท้าทายให้ผู้อ่านต้องทำงานทางความคิดอย่างหนักเลย มันไม่ใช่หนังสือที่อ่านแล้วจะได้คำตอบ แต่มันเป็นหนังสือที่อ่านจบแล้วจะเกิดคำถามใหม่ๆเต็มไปหมดเลยครับ ดังที่คณะกรรมการตัดสินรางวัลซีไรต์ท่านหนึ่งใจบอกไว้ว่า อ่านจบแล้วเหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ ไอ้ความค้างคานี่แหละครับ คือเจตนาของผู้เขียน เขาไม่ได้อยากให้เราแค่รับรู้ปัญหา แต่อยากให้เราชงนและตีความต่อได้หลายแง่มุม ลองดูเรื่องนักปฏิวัติสิครับ ถ้าเรามองแบบผิวเผิน ก็อาจจะสรุปได้ว่า เป็นการวิจารณ์นักอุดมการณ์ที่ล้มเหลว แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป มันคือการตั้งคำถามเชิงปรัชญากับคำว่าการปฏิวัติทั้งหมดเลย จากเรื่องที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติ ถูกย่อส่วนลงมาเหลือแค่การลุกขึ้นมาทำความสะอาดห้องรกๆของตัวเอง คุณค่าของมันจึงไม่ได้อยู่ที่สาร หรือจะพูดได้ถูกก็คือ ไม่ได้อยู่ที่สารที่ผู้เขียนป้อนให้เรา แต่อยู่ในกระบวนการที่บังคับให้เราต้องใช้วิจารณญาณของตัวเอง สร้างความหมายให้กับสิ่งที่อ่านขึ้นมาใหม่
ที่คุณพูดเรื่องการกระตุ้นให้คิดก็น่าสนใจนะคะ แต่มันทำให้ดิฉันอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าผู้เขียนอยากจะแค่ท้าทายทางปัญญาจริง ๆ ทำไมเขาถึงเลือกใช้เรื่องราวที่มันสะเทือนใจ แล้วก็เชื่อมโยงกับปัญหาสังคมได้ชัดเจนขนาดนี้ล่ะคะ สำหรับดิฉันเจตนาของผู้เขียนค่อนข้างชัดเจนว่าต้องการสะกิดเตือนใจสังคม ที่กำลังหลงทางไปกับการบูชาวัตถุ เรื่องราวต่างๆ มันทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สะท้อนความบกพร่องของสังคมเราเอง อย่างเรื่องเรื่องเล่าจากหนองเตยนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลย การปะทะกันระหว่างความเชื่อดั้งเดิมเรื่องพายน้ำกับความรู้สมัยใหม่ของบัณฑิตหนุ่มที่กลับไปพัฒนาหมู่บ้าน จนสุดท้ายนำไปสู่โศกนาฏกรรม มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่กำกวมนะคะ แต่มันคือคำเตือนที่ดังและชัดเจนถึงผลเสียของการพัฒนาที่ไม่เคารพรากเหง้าทางวัฒนธรรม ผลกระทบที่ผู้เขียนต้องการให้เกิดกับผู้อ่าน คือการตระหนักรู้ถึงปัญหานี้ ไม่ใช่การปล่อยให้เรางุนงงสงสัยว่าตกลงแล้วใครถูกใครผิด
แต่ผมกลับมองว่าเจตนาที่แท้จริงคือการสร้างความฉงน เพื่อท้าทายการตีความของเรามากกว่า การทำให้ผู้อ่านตกอยู่ภายใต้ความไม่เข้าใจ นี่แหละครับคือเป้าหมาย เพื่อกระตุ้นให้เราคิดต่อ ไม่ใช่เพื่อให้เราคล้อยตามบทสรุปที่ชี้นำไว้แล้ว คือผู้เขียนไม่ได้พยายามจะบอกว่าความเชื่อดั้งเดิมดีกว่าความรู้สมัยใหม่ หรือกลับกัน แต่เขาต้องการแสดงให้เห็นความซับซ้อนของปัญหาที่มันไม่มีคำตอบง่าย ๆ แบบขาวกับดำ โอ้โห แล้วประเด็นเรื่องคนบ้าในเพลงชาติไทยนี่เป็นตัวอย่างที่ผมว่าทรงพลังมากเลยนะ ตัวละครคนบ้าที่ไม่ยอมยืนตรงเคารพธงชาติ ในขณะที่คนอื่น ๆ ที่ปกติยืนตรงกันหมด การกระทำของเขาทำให้เส้นแบ่งระหว่างคนปกติกับคนบ้า หรือระหว่างการแสดงออกถึงความรักชาติกับการไม่รักชาติมันพร่าเรือนไปหมดเลย คำถามคือใครกันแน่ที่บ้า คนที่ไม่ทำตามธรรมเนียม หรือสังคมที่ยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติโดยไม่เคยตั้งคำถาม นี่ไม่ใช่การให้คำตอบ แต่เป็นการตั้งคำถามที่ลึกซึ้งกับค่านิยมกระแสหลักที่เราไม่เคยสงสัยเลยด้วยซ้ำ
แต่ดิฉันก็ยังเชื่อว่า เนื้อหาคือหัวใจหลักอยู่ดี รูปแบบการเขียนที่มีพลัง หรือชั้นเชิงที่ซับซ้อน มันก็เอ่อทำหน้าที่รับใช้เนื้อหา เพื่อจะสื่อสารประเด็นทางสังคมให้มันเฉียบคมและบาดลึกยิ่งขึ้น ลองดูภาษาสิคะ ภาษาของผู้เขียนมันสวยงามและมีเสน่ห์มาก การใช้ภาพเปรียบเทียบต่างๆ มันทำให้ประเด็นที่หนักอึ้งอย่างการเมือง ความขัดแย้งทางวัฒนธรรม หรือความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม มันสามารถเข้าถึงผู้อ่านได้ง่ายขึ้น มันเหมือนน้ำผึ้งเคลือบยาขม ทำให้เรากลืนประเด็นที่ขมขื่นพวกนั้นลงไปได้โดยรู้สึกตัว รูปแบบในที่นี้จึงเป็นเหมือนยานพาหนะที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ที่จะพาสารหรือเนื้อหาไปส่งให้ถึงใจของผู้อ่าน
แต่ถ้าเราลองมองแบบนี้ล่ะครับว่ารูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นจุดหมายในตัวมันเองเลยก็ได้ ผมมองว่าผู้เขียนกำลังเล่นกับโครงสร้างและมุมมองการเล่าเรื่อง เพื่อสร้างระยะห่างระหว่างผู้อ่านกับเรื่องราวทำให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าสิ่งที่เรากำลังอ่านคือเรื่องเล่าที่ถูกประกอบสร้างขึ้น ไม่ใช่ความจริงแท้ๆคำว่าการประกอบสร้างในทางวรรณกรรมมันก็คล้ายๆ กับเวลาผู้กำกับหนังเลือกมุมกล้องนั่นแหละครับ เรื่องเดียวกัน แต่ถ้าถ่ายจากมุมต่ำตัวละครก็จะดูยิ่งใหญ่มีอำนาจ แต่ถ้าถ่ายจากมุมสูง ก็จะดูต้อยต่ำไร้พลัง ผู้เขียนก็ใช้คำและการเล่าเรื่องเป็นมุมกล้องของเขา เพื่อสร้างความรู้สึกบางอย่างให้เรา โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว วิธีการแบบนี้ทำให้ประเด็นทางสังคมที่ถูกหยิบยกขึ้นมา มันกลายเป็นเพียงวัตถุดิบในการสำรวจกลไกของวรรณกรรม และกระบวนการสร้างความหมายของผู้เขียนและผู้อ่านเอง มันคือการตั้งคำถามกับตัววรรณกรรม พอๆกับที่ตั้งคำถามกับสังคมเลยทีเดียวครับ
แต่การมองแบบนั้นมันจะไม่ทำให้เรื่องราวพวกนี้กลายเป็นแค่การทดลองทางวรรณกรรมที่ตัดขาดจากชีวิตจริงของคนไปหน่อยหรือคะสำหรับดิฉันแล้วจุดที่พิสูจน์ว่าเนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบคือตอนจบของเรื่องสั้นแต่ละเรื่องค่ะ ดิฉันคิดว่าแม้เรื่องราวส่วนใหญ่จะจบแบบที่เรียกกันว่าปลายเปิด แต่ถ้าเราอ่านดีๆ จะเห็นว่าทิศทางของเรื่องได้ชี้นำคำตอบไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ อย่างตอนจบของเรื่องนักปฏิวัติที่ตัวละครเอกซึ่งหมกมุ่นกับอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ตัดสินใจ ไม่ไปที่ประชุม แต่กลับมาเริ่มปฏิวัติห้องที่สกปรกรกรุงรังของตัวเองแทนสำหรับดิฉันนี่คือการเสนอทางออกที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงว่า การเปลี่ยนแปลงสังคมที่แท้จริงมันควรเริ่มต้นจากการจัดการชีวิตของตัวเองให้ดีเสียก่อน ไม่ใช่การเพ้อฝันถึงอุดมการณ์ที่ไกลตัว มันเป็นสารที่ให้ความหวังและมีทิศทางที่ชัดเจนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ที่คุณบอกว่ามันคือทางออกที่ชัดเจนและให้ความหวังเนี่ย ผมว่านั่นอาจจะเป็นการอ่านแบบที่เราอยากจะเชื่อหรือเปล่าสำหรับผมนะ การจบแบบปลายเปิดคือหัวใจสำคัญของงานชิ้นนี้เลย มันคือการปฏิเสธที่จะให้บทสรุปสำเร็จรูปที่ตายตัว ตอนจบของนักปฏิวัติ ในมุมมองของผม มันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งและน่าขัน ไม่ใช่คำแนะนำสั่งสอนเลย แต่มันคือการตั้งคำถามถึงความหมายของคำว่าปฏิวัติ ที่อาจถูกลดทอนคุณค่าลงมาเหลือเพียงเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่อุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่อีกต่อไป มันอาจจะหมายถึงการยอมแพ้ต่อโลกภายนอก แล้วหนีกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองก็ได้ ใครจะรู้ ความกำกวมตรงนี้ต่างหากที่เป็นความสำเร็จทางวรรณศิลป์ มันปล่อยให้เราค้างคาและต้องกลับไปคิดต่อว่า ตกลงแล้วการกระทำของเขาคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าสมเพชกันแน่ การที่หนังสือไม่ให้คำตอบ แต่บังคับให้เราต้องหาคำตอบด้วยตัวเองนี่แหละครับ คือความยอดเยี่ยมของมัน
โดยสรุปแล้ว แม้ว่าเราจะถกเถียงกันในรายละเอียดของรูปแบบและชั้นเชิงต่างๆ แต่ดิฉันก็ยังคงยืนยันในมุมมองเดิมว่า เราหลงลืมอะไรบางอย่าง คือบันทึกทางสังคมที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งใช้วรรณกรรมเป็นเครื่องมือในการชำแหละปัญหาของยุคสมัยได้อย่างเจ็บปวดและลึกซึ้ง พลังของมันอยู่ที่การปลุกให้ผู้อ่านตระหนักถึง คุณค่าทางจิตใจ ความสัมพันธ์ของผู้คน และรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่กำลังถูกกัดกร่อนและหลงลืมไปท่ามกลางกระแสธารแห่งความเปลี่ยนแปลงที่เชี่ยวกรากค่ะ
ส่วนผมขอสรุปว่า ซึ่งผมก็ยอมรับนะว่าเสียงเตือนทางสังคมที่คุณพูดถึงนั้นมันดังและชัดเจนมากครับ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าความเป็นเลิศที่แท้จริงของรวมเรื่องสั้นชุดนี้ อยู่ที่ชั้นเชิงทางวรรณศิลป์ที่ท้าทายและเชื่อมั่นในสติปัญญาของผู้อ่าน มันไม่เพียงแต่ตั้งคำถามกับสังคม แต่ยังตั้งคำถามกับตัววรรณกรรมเอง และเชิญชวนให้เราเข้าไปสำรวจความซับซ้อนของการสร้างและตีความหมาย ซึ่งเป็นประสบการณ์ทางปัญญาที่ล้ำค่าและหาได้ยากในวรรณกรรมร่วมสมัยครับ
ไม่ว่าจะมองจากมุมของการวิจารณ์สังคมอย่างแหลมคม หรือมุมของวรรณศิลป์ที่ซับซ้อน เราทั้งคู่ต่างเห็นตรงกันนะคะว่า เราหลงลืมอะไรบางอย่าง ยังคงเป็นผลงานที่กระตุ้นให้เกิดการถกเถียง และขบคิดได้อย่างไม่รู้จบจนถึงทุกวันนี้
และนั่นก็คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของวรรณกรรมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแน่นอนว่ายังมีแง่มุมอีกมากมายในตัวบทที่รอให้เราแต่ละคนกลับไปสำรวจเพื่อหาคำตอบในแบบของตนเองต่อไป และนั่นอาจเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้ให้เราก็ได้นะครับว่า ตกลงแล้วเราในฐานะผู้อ่านแต่ละคน ได้หลงลืมอะไรบางอย่างไประหว่างการใช้ชีวิตของเราเองบ้างหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ The Debate จาก Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ